สำหรับคนโสดใน Reddit ทำไมคุณถึงยังโสด หนึ่ง เพราะการออกเดทคือการทำงานเต็มเวลาและฉันก็มีงานแบบนั้นอยู่แล้วนะ หนึ่งจุดสอง เห็นด้วยอย่างยิ่ง ฉันอาศัยอยู่ที่นิวยอร์ก การออกเดทกับผู้ชายมันเป็นงานเต็มเวลาจริงๆ ฉันเดินทางไปหาผู้ชายประมาณสองชั่วโมง ช่วงเวลาอาหารเย็น การดูหนังหรืออื่นๆอีกสองชั่วโมง ไหนจะอาบน้ำและเตรียมตัวอีกหนึ่งชั่วโมง สอง ไม่มีเวลาเล่นเกม สาม หลังจากความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายของผมจิตใจก็พังทลาย แล้วผมก็ยอมแพ้ สี่ ชีวิตรักของผมกำลังอยู่ในช่วงทดสอบเบต้า สี่จุดหนึ่ง ส่วนของผมอยู่ภายใต้การควบคุมคุณภาพ สี่จุดสอง ยังดีกว่าของฉัน ซึ่งอยู่ในด้านการออกแบบการวางแผนการทำซ้ำในโหมดเดียวกัน ห้า ผมกำลังพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้ชีวิตมีคุณภาพมากขึ้น ตอนนี้ไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อถุงยางอนามัย เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงความสัมพันธ์เลย หก ผมไม่ชอบคนที่ชอบผม คนที่ผมชอบก็ไม่ชอบกลับ เจ็ด ผมมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับเตียงนอน มันเข้าใจผม รู้นิสัยการดู Netflix ของผม และไม่เคยทะเลาะกันว่าใครจะกินไอศกรีมหมด แปด เพราะการมีความสัมพันธ์ หมายถึงต้องแบ่งปันรีโมทร่วมกัน และเราทุกคนรู้ดีว่ามันไม่แฟร์ เก้า ความสัมพันธ์สิ้นสุดลงแล้ว และฉันก็ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ใหม่ สิบ ฉันคิดว่าแฟนในอนาคตของฉันตายไปแล้ว สิบจุดหนึ่ง ฉันคิดว่าสามีในอนาคตของฉันอาศัยอยู่ในต่างประเทศและไม่พูดภาษาอังกฤษ สิบจุดสอง ผมคิดว่าภรรยาในอนาคตของผมคงเกิดใหม่เป็นยุง สิบเอ็ด ฉันยังไม่พบใครที่มองฉันแบบเดียวกับที่ฉันมองอาหารตอนที่กำลังเดินมาส่งที่โต๊ะได้เลย สิบสอง การตัดสินใจจะง่ายขึ้นเมื่อคุณเป็นโสด มันเหนื่อยและคุณเริ่มรู้สึกไม่พอใจอีกฝ่ายเพราะรู้สึกว่าพวกเขาขัดขวางความสุขของคุณ สิบสาม ฉันยังไม่พบใครและยังไม่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อความสัมพันธ์นั้น ฉันมีความสุขกับตัวเองและใช้เวลาของตัวเอง สิบสี่ แล้วทำไมผู้คนถึงสร้างปัญหาให้ตัวเองล่ะ สิบห้า เพราะผมมีรสนิยมชอบผู้หญิงที่ไม่ชอบผม สิบหก เพราะฉันมีมาตรฐานสูงและไม่มีใครอยากจะออกเดทกับฉัน พวกเขาต้องการเป็นแค่เพื่อนหรือคู่นอนเท่านั้น สิบเจ็ด ฉันโสดเพราะยังไม่พบใครที่หัวเราะกับเรื่องตลกของฉันได้ดีกับเท่าตัวฉันเองละ สิบแปด เพราะฉันไม่เคยเจอใครที่มีมาตรฐานแบบเดียวกันมาก่อน สิบเก้า ฉันเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คบกันมาสามปี ดังนั้นฉันจึงยังโสด ตอนนี้ฉันกำลังมุ่งเน้นที่ความก้าวหน้าในชีวิต ฉันคิดว่าการพบคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก ยี่สิบ ยังคงคิดถึงแฟนเก่า และก็ทำร้ายตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวทุกครั้งที่มีการออกเดท ยี่สิบเอ็ด ฉันถูกคนที่เป็นนาร์ซิสซิสต์ทำร้ายมาเป็นเวลากว่า แปด ปี และตอนนี้มาตรฐานของฉันสูงขึ้นอย่างเหลือเชื่อ และก็ยังคงรักษาตัวเองอยู่ เพื่อที่จะไม่ทำร้ายคนที่ไม่เคยทำร้ายฉัน ยี่สิบสอง ผมเห็นคุณค่าของความสงบสุขในชีวิต ยี่สิบสาม ผมไม่ชอบคุยกับคนที่ไม่รู้จัก ยี่สิบสี่ ผมยังคงมองหาผู้หญิงที่สามารถเข้าใจในทางปัญญาและมีอารมณ์ขันเหมือนกับผม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะ ยี่สิบห้า เพราะฉันมีหน้าอกเล็กและผู้ชายไม่ชอบแบบนั้น ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ไม่เป็นไรเลย พวกเราหลายคนชอบมัน อย่าดูถูกตัวเองเลย ยี่สิบห้าจุดสอง หน้าอกเล็กไม่สำคัญ ถ้ามีบุคลิกภาพที่ดี ยี่สิบหก ขาดประสบการณ์ ปัญหาทางสุขภาพ งานอดิเรก และความชอบส่วนตัว ยี่สิบเจ็ด ฉันกลัวการออกเดท เพราะไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวัง ยี่สิบแปด ผมไม่สามารถเล่นเกมคำนวณได้ ไม่สามารถแสดงความเอาใจใส่มากเกินไป ไม่สามารถส่งข้อความเร็วเกินไป ไม่สามารถส่งข้อความช้าเกินไป มันมีกฎเกณฑ์มากเกินไป ผมแค่อยากจะรักใครสักคนโดยไม่ต้องคิดหรือคำนวณให้ปวดหัว ยี่สิบเก้า มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักในชีวิตของผมที่จะหาคู่ ผมแค่อยากพักผ่อนและเล่นวิดีโอเกมตลอด ยี่สิบสี่ สามสิบ ความสัมพันธ์ทุกอย่างย่อมต้องจบลง ดังนั้นฉันจึงไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมฉันต้องเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง สามสิบเอ็ด ไม่เคยเจอใครที่ถูกใจเลยในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นม่าย สามสิบสอง ตอนนี้เธอไม่ว่าง ผมเลยรออยู่ สามสิบสาม ผมเป็นเกย์หลังจากที่เมียผมตาย และผมก็ไม่เคยพบใครที่สนใจผมเลย วงเล็บชายเท่านั้น สามสิบสี่ ฉันเคยเดทมาก่อน แต่ก็ชอบที่จะโสดมากกว่า ฉันมีความสุขมากเมื่อได้โสด สามสิบห้า เพราะฉันเคยเห็นความสัมพันธ์อื่นๆมากมายที่ล้มเหลว และตอนนี้ฉันกำลังเอาตัวรอดจากมัน สามสิบหก การเป็นโสดมันช่างสงบสุขจริงๆ